แล้วก็สามสาม ใครเล่นตอนนี้เล่นได้เลยสามเจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแล้วก็สามสาม แต่หนึ่งสามน่าจะอีกแป๊บหนึ่ง โอ้ยผมมีเรื่องเล่าหลายเด้ผมไม่ได้มาไล่สดโดน เห็นใจผมด้วยนะอย่าว่าอาจารย์ลีลาหรือว่านานให้อาจารย์ก็เหนื่อยเหมือนกันอาจารย์ก็แน่นหน้าอกเหมือนกันอาจารย์ก็เหนื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะแต่ว่าก็อาจารย์ยัง <coughs> รอพวกคุณได้พวกคุณก็รอผมไม่ได้ด้วยนะขอบคุณนะครับขอโทษทุกคนด้วยถ้าพูดไม่ดีนะขอบคุณดาวห้าสิบดวงหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับน่ารักจัง อ่ะผมเหนื่อย นะแป๊บหนึ่ง หมดแรงอ่อนล้าเมื่อเจอเนี่ยตำหนักปู่ใหญ่เปิดแล้วนะใครจะมาไหว้ปู่มาได้นะครับแต่ก็ วักอ่าก็ดูแลตัวเองด้วยละกันนะครับช่วงนี้นะครับเนี่ยตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตครับ ลูกศิษย์มาไหว้เพียบเลยนะครับเปิดแล้วนะ ตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตตั้งอยู่ที่อำเภอนามนตำบลนามนบ้านโนนสามัคคีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนามนกาฬสินธุ์เด้อเราพิมพ์ใน Google Map ใน จี พี เอส ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตก็จะขึ้นเลยนะครับปักหมุดมาได้เลยนะครับตำหนักปู่ใหญ่เปิดให้กราบไหว้เข้าชมแล้วนะครับเนาะต้อนรับทุกคนเลยนะครับใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็ระวังตัวเองด้วยนะครับใส่แมสพกเจลนะครับถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นโควิดก็อย่ามานะครับเห็นไหมลูกศิษย์ก็เดินทางมาเพียบครับตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนะครับผู้คนเพียบนะครับน้องจุกอ่ะใครอยากมาไหว้ปู่ก็มาได้เลยนะครับที่นี่สร้างหมดกว่ายี่สิบล้านนะครับยี่สิบล้านเห็นไหมลูกศิษย์มาหาอาจารย์อาจารย์ก็ลงรับส่วนมากอาจารย์จะอยู่เสาร์อาทิตย์นะครับก็ช่วงบ่ายนะใครมาช่วงบ่ายส่วนมากจะเจออาจารย์นะช่วงหลังเที่ยงไปจะเจออาจารย์นะช่วงเช้าจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เพราะช่วงเช้าผมต้องไปบริษัทนะครับ โอเคนะใครจะมาไหว้ปู่ก็มาได้เด้อนะตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตครับ โอเค คนดูสามหมื่นเอ็ดตรงนี้อ่ะพร้อมหรือยังที่จะได้ธูปปู่ ได้ธูปปู่เสร็จเราไปขอขมากรรมแล้วนอนเลยนะพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีดำหรือสีแสดก็ได้นะครับ เป็นหายใจหอบจังเลยไม่รู้เป็นอะไร โอ้ตันดังกันเลยหายใจหอบขอบคุณดาวเก้าสิบเก้าดวงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เป็นหายใจไม่อิ่ม ผมไปช่วยน้ำท่วมมาผมต้องเอาขี้ผึ้งทาเลยขอบคุณดาวทุกดวงเลยนะครับเพราะว่าคันเต็มเลยเป็นตุ่มแบบ อู้แพ้น้ำมั้งอืมป่ะเราดูธูปปู่อย่าลืมนะดูธูปปู่เสร็จขอขมากรรมแล้วไปนอนพรุ่งนี้ใส่สีแสดหรือสีดำก็ได้นะครับขอขมากรรมพรุ่งนี้ก็เราขอคืนนี้นอนแล้วนอนเลยนะ อ่ะธูปปู่พร้อมแล้วครับแอดมินครับขอธูปด้วยครับ อ่ะผมทวนอีกเลขแล้วก็ให้ธูปปู่เลยนะอ่ะเราเริ่มจาก อย่าลืมเลขรถผมนะสามเจ็ดสามหนึ่งนะอย่าลืมนะเนี่ยหวยไทยก็มาจากสามเจ็ดสามหนึ่งนะชุดนี้รูดสามได้รูดรูดสองได้รูดจากรูดอะไรก็รูดนะ ผมคิดว่ามันออกสามเจ็ดกับสามสามเมาส์ให้ผมเดาเนี่ย เดี๋ยวช่วงสุดท้ายหลังให้ธูปเสร็จเดี๋ยวผมสรุปให้ว่าจะซื้อตัวไหนบ้าง ลอตเตอรี่นะ อ่ะ ออมสินอ่า ลากได้ลากนะสามสี่เนี่ยสามสี่เจ็ดผมว่ามาออมสินนะ อ่ะธูปปู่ครับไป ใครเห็นตัวไหนพิมพ์มาครับผมตีให้แล้วด้วยอ่ะ พิมพ์มาแล้วแคปฝากแชร์อีกสักหนึ่งแชร์หน่อยเร็วๆน่ารักทุกคนเลยอ่ะ แคปครับแคปครับใครแคปแล้วบอกว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะใครแคปแล้วบอกว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะในห้อง วี พี ไล่ลงเลยนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะ อยากไปไหว้ปู่ขอให้โควิดซาซาลงก่อนมันไม่ซาหรอกครับ วันที่หนึ่งเนี่ยเปิดประเทศแล้วเยอะ เชื่อผมเอาไม่อยู่ ฉีดวัคซีนได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เปิดประเทศ เฮ้ยไม่พูดดีกว่า ใครรอขอขมากรรมบ้างผมอยากฟังจังว่าใครรอผมบ้างใครรักผมบ้างเนี่ย อ่ะธูปปู่ขอบคุณค่ะขอหัวใจรัวๆแล้วธูปปู่ขอบคุณค่ะแชร์ก่อนด้วยนะ หวยอั้นหมดหนึ่งสองห้าเนี่ย อั้นเหรอ ตอบผมหน่อย ห้าสิบดาวโหน่ารักครับ